อ่ะคุณยูรีดบ้างรีดลงไปเลยฮะออกแล้ว
โอ้ย โอ้ยเธอเก่งกว่าเขานะ ว้าวเคยทำงานที่นี่มาก่อนหรือเปล่า
ตัวนี้เพิ่งจะคลอดได้3 วัน
ตัวขนาดนี้แล้วเหรอ
โอ้จำตัวกันใหญ่กว่าหมานะ
ใช่
ดูเหมือนนี่เลยอะพุดดิ้ง สวยนะสีแบบอย่างเนี้ยเกียมเกียมผมชอบทุกคน เห็นไหม 반갑습니다 여러분 สวัสดีครับผมยุนนะครับวันนี้นะครับทุกคนเรากำลังจะไปฟาร์มนมหนองโพที่ราชบุรี ผมเพิ่งรู้นะครับทุกคนที่ราชบุรีเนี่ยมีฟาร์มนมหนองโพที่ใหญ่มากอ่ะ
เธออยากเลี้ยงวัวไม่ใช่เหรอ
ผมก็อยากจะเลี้ยงวัวเพราะว่าอะไรถ้าที่บ้านมีวัวสัก2ตัวใช่ไหมครับตื่นเช้าแล้วก็ผมก็แบบรีดนมวัวไงแบบตึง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 ใช่ไหมแล้วก็ได้แบบนมหนึ่งแก้วไง
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็กินแบบสดชื่นแล้วก็ทุกคนผมก็จำได้นะครับผู้ใหญ่แถวแถวหมู่บ้านเนี่ยทุกคนบอกว่าจังหวัดราชบุรีดังเกี่ยวกับนมเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟาร์มนมหนองโพนี่แหละ
ใช่ค่ะ
เธอก็เป็นคนราชบุรีไม่ใช่เหรอทำไมเธอไม่รู้มาก่อนนะ
รู้ค่ะแต่ว่าไม่ได้บอกเธอ
เหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
เธอไม่เคยถามเขาไงแล้วเขาก็ไม่เคยไปเหมือนกันปกติกินอย่างเดียวกินตั้งแต่สมัยเด็กๆและนมที่เป็นถุงๆอะค่ะ
อ๋อ นมถุงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เขา
นมถุงที่เคยเขากัดกินใช่ไหม
ค่ะที่เขาเคยซื้อให้เธอกินนะคะ
อ๋อทุกคนจำได้ไหมกับคลิปตอนเล็กๆอ่ะอาจจะคลิปที่หนึ่งนะคลิปที่หนึ่งในช่องผมอ่ะผมก็แนะนำตัวแล้วก็บอกว่าอะไรปกติผมชอบกินนมถุงนมโรงเรียนคืออีโฮนี้ใช่ไหม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ว่าแล้วเขาเพิ่งรู้นะเนี่ย
มาค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเขาจะพาเธอไปดูวัวจริงๆจะได้เข้าถึงคำว่านมหนองโพนมโคแท้ๆ100%คืออะไร ชุดพร้อม
ไปด้วยกัน ทุกคนเห็นไหมครับที่นี่ก็ฟาร์มนมหนองโพนะจ๊ะ
และนี่คือวิวค่ะ
อันนี้แค่ปากซอยนะ
อ่า
จะบอกให้ตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอเขาเพิ่งรู้อ่ะเธอดูนมดิ เห็นนมปะ
อืม <laughs>
อันนี้เรียกว่าธรรมชาติจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกคนตอนนี้ คุณโมอ่ะรอเราอยู่นะครับชื่อโมกัง
หมอก้าง
โมกัง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้นะคะการเลี้ยงโคนมแล้วนะคะของหนองโพนะคะ
หมอกังสวัสดี
สวัสดี
ใช่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ลองทดลองให้อาหารวัวดูก่อนว่าให้ยังไงนะอันนี้นะครับอันนี้อาหาร
ตักเหรอครับ
ตักเลยฮะตักเลย
เทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ตัวนี้ชื่อน้ำหนึ่งครับ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งอ่ะตัวแพงนะ
ขายโฆษณาด้วยนะ
ใส่โฆษณาด้วยนะเธอ
เป็นดารานะ
หมอกังด้วยใส่โฆษณา
หมอก้างด้วย
เดี๋ยวอันนี้ก็ให้อาหารเสร็จแล้วให้ไปเรียนรู้ครับว่าวิธีการในการรีดนมเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วก็เดี๋ยวให้คุณยูนได้ปฏิบัติทุกขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับรีดนมมี2วิธีคือรีดนมด้วยมือกับรีดนมด้วยเครื่องนะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับวัวเราจะทำการอาบน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่เต้าที่หัวนมด้วยที่เต้าด้วยใช่
ที่นะครับ
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกแปลกนะครับรู้สึก
รู้สึกแปลกใช่ไหมครับครับมันก็จะนิ่มๆหน่อยยืดหยุ่นยืดหยุ่นหน่อย
เดี๋ยวนิ่มๆนะ
เช็ดให้สะอาดค่ะ
ครับ ใช่เช็ดให้สะอาดเลยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องรีดนมน่ะใส่ในจานนี้
อ๋อเทสอ๋อ
ตรวจสอบเทสว่าน้ำนมเราเนี่ย
โอเคไหมอะไรเงี้ย
มันมีคุณภาพไหมโอเคไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองรีดให้ดูก่อนกันละกัน เนี่ยออกแล้ว
โอ้ย
อันนี้เรารีดแค่เบาๆอ่ะคุณยูนรีดบ้าง
เอาผมเหรอครับ
ครับ อ่ะบีบลงไปเลยครับบีบลงไปเลย
บีบเหรอครับ
บีบลงไปครับบีบลงไปเลยฮะออกแล้ว <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้อาจจะต่อไปปั๊บเราจะใช้น้ำยาตรวจประมาณนี้นะครับ
โอ้ ย อ๋อ
ใส่น้ำยาไปทำไงขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ครับ
อันนี้ ถ้าตรงนี้นะครับข้นเหนียว แสดงว่าวัวเนี่ยเป็นโรคเต้านมอักเสบใช้ไม่ได้ครับแต่อันนี้นะครับนมเป็นเนื้อเดียวกัน
อันนี้เป็นน้ำ
เป็นน้ำเลยเป็นเนื้อเดียวกันอันนี้ถือว่านมเนี่ยผ่าน
อ๋อ
นะครับ แลบของสหกรณ์ก็ต้องตรวจอีกครับ
เพื่อให้ได้นมที่มีคุณภาพ
ถ้านมที่มีคุณภาพ
ก็แบบเจ็บหรือ
ดึงได้แล้วค่ะดึงแล้วก็บีบพูด เอ้ยเออเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ก็ไม่
ว้าว
นี่ นี่มืออาชีพ
ไม่เหมือนกับเมื่อกี้ผมบีบะ
<laughs> บีบเหมือนล็อกเราล็อกอะไรหน่อย
ปีบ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 เอออุ้ยเธอเก่งกว่าเขานะ ว้าว เคยทำงานที่นี่มาก่อนหรือเปล่า
<laughs> อ่ะเดี๋ยว
อันนี้ก็เครื่องใช่ไหมครับ
อันนี้เครื่องนะครับ
เสียบ
ทีละอันเลย ใช่ครับ มันจะดูดขึ้นเองถูกไหมฮะ
เออ
เนี่ยนมเขาก็จะรีดออกมาแล้วก็มาลงที่สายเห็นไหมฮะนมเขาจะออกมาละ
อ๋อ
นมจะออกมาละครับ
ถ้าใช้เครื่องก็แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวครับเพราะว่าเขาจะทำงานสม่ำเสมอ
แป๊บเดียวใช่ไหมครับ โอ้ครับ
รีดนมเสร็จแต่ยังไม่เสร็จขั้นตอนทั้งหมดจุ่มทีละเต้าครั้งละเต้า
จุ่มเข้าไปเลยค่ะ
ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมาครับแล้วก็จุ่มเต้าอื่น
อ๋อ
ประมาณนี้
เหมือนยาแดงของแบบคนอ่ะ
เบตาดีนเนี่ยคล้ายเบตาดีนนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาคิดว่านะงัวแบบสบายมากนะเพราะว่าอะไรรู้ปะ
อืม
ดูพัดลมดิพัดลมใหญ่มากเพราะว่างัวแบบเครียดไม่ได้ไง
อืม
สบายนะ
อืมอยู่ที่นี่นะคะดูเป็นธรรมชาติมากอยู่ไกลๆนู่นเป็นแบบว่าเป็นทุ่งนานะคะ
เออ
สังเกตได้ว่านะคะเกษตรกรก็มีความสุขนะคะแล้วก็วัวก็มีความสุขนะคะน้ำนมที่ได้มายังไงก็จะเป็นน้ำนมที่ดีแน่นอน
ใช่ ใช่ ว้าวที่นี่บรรยากาศดีนะ
ที่นี่ทำไมไม่ร้อนเหมือนบ้านเราเลยอะ
ใช่
ทีนี้ทีนี้ก็ได้ มานี่เลยตัวนี้เพิ่งจะคลอดได้3 วัน
สามวัน
ครับ3 วันตัวนี้
ตัวขนาดนี้แล้วเหรอ
โอ้สามวันตัวแค่นี้ใหญ่กว่าหมานะ
ใช่ นี่ครับ
<laughs>
โอ้ยมีแรงเยอะนะเนี่ย
<laughs> แรงเยอะแรงเยอะ หมดแล้วไหมครับหมดแล้ว
ฮะหมดแล้วเหรอ
กินเร็วฮะตัวนี้กินจุมาก อันนี้คือโตแล้วตัวนี้อายุประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือนแล้วก็เป็นวัวโตก็สามารถกินกระป๋องได้
อืม โตแล้วเลิกกินขวดนม
ใช่
ปกติงูกินธรรมชาติคืออันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
นี่อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
นี่เลย เนี่ย
เออเธอกินให้ไม่ทันใจเลยต้องให้อย่างนี
อ๋อ
้
ไม่เคยเลี้ยงงัวมาก่อนไง
เออ ครับ
อันนี้พามาทำอะไรนะคะคุณหมอ
อันนี้ ให้คุณยูนะครับปลูกหญ้าอันนี้ครับก็จะเป็นพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอล
อืม อืม
ครับจะให้คุณยูเนี่ยทดลองปลูกเวลาปลูกให้ปักลงไปในดินต้องเฉียงประมาณนี้ 45 องศา
45 อ๋อ
ใช่ครับประมาณนี้ระยะห่างนะครับประมาณ75 เซนติเมตร
อืมเพราะว่ากอมันจะ
อ๋
กอมันจะบาน
บาน
อ
ทูกครับกอมันจะมีขนาดใหญ่
อืม วัวจะได้กินไม่ได้กินก็อยู่ที่ยูนเนี่ยนะ
ตัวนี้นะครับทุกคนกิจกรรมทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ
อืมก็ประมาณหนึ่งนะคะจริงๆมีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะแต่ว่าเราก็เอาเท่าที่ว่าเราสามารถทำได้
ทุกคนวันนี้ผมมาดูฟาร์มนมหนองโพแล้วก็แบบรู้ความหมายเยอะนะปกติเราซื้อนมกล่องละเท่าไหร่อ่ะแค่10 บาท12 บาทเองใช่ไหมครับ
12 บาทใช่ค่ะ
แบบ
กว่าจะได้นมมาเนี่ยยากมากนะคะ
โอ้ ยากนะ
อืม
น้อง ต้องกินนมให้หมดนะอย่าแบบกินนิดเดียวแล้วก็ทิ้งเหมือนส้มไม่เอานะ
อืม ไม่ใช่ เขากินหมด
แล้วก็โอเคกลับไปแล้ว
เธอเป็นไงบ้างคะความคิดที่อยากจะเลี้ยงวัวของเธอ
ไม่ไหวแล้วขอเปลี่ยนคิดแล้วนะ ไม่เลี้ยงวัวแล้วนะซื้อมากินดีกว่าเอาจริงๆเธอรู้ไหมเขาเป็นภูมิใจมากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาเป็นคนลันลีไง
อืมคนเกาหลีไม่ใช่เหรอคะแหมคนละลงละเล
ก็ใจไงใจข้างในใจก็เป็นคนลันลีนี่แหละแล้วทุกคนวันนี้เห็นผมแล้วใช่ไหมครับกว่าจะได้น้องมายากมากนะซื้อมากินดีที่สุดแล้ว <laughs> ซื้อมากินง่ายกว่า
ใช่ค่ะ นมหนองโพนมโคแท้ๆ100%มีแคลเซียมสูงจากธรรมชาติมาจากฟาร์มคุณภาพ นม UHT รสจืด นมพร่องมันเนย UHT รสจืด นม UHT รสหวาน นม UHT รสช็อกโกแลต และนมพร่องไขมัน UHT รสกาแฟ โหเธอเมื่อกี้ได้ฟังเขาไหมเนี่ยว่ามีรสอะไรบ้างเนี่ย
มันก็อร่อยอ่ะกินกล้องไหนก็อร่อยหมดเลยนะ
<laughs> ไม่แบ่งเขาเลยนะคะ
นี่ไงมีเยอะขนาดนี้เธอก็เลือกกินสิยะ
โห
วันนี้ผมมีนมหนองโพเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมจะทำนมสดอบชีสดีกว่า
เมนูนมสดอบชีสใช่ไหมคะ
อร่อยนะเธอเคยกินปะ
ยังค่ะเธอเคยกินยัง
เหรอ
เอ้า
<laughs>
แล้ววันนี้ใช้นมรสอะไรคะเนี่ย
วันนี้ใช้นมสดนะจ๊ะ
โอเคงั้นไปทำกันเลยดีกว่า
จ้า
วันนี้ก็ทำง่ายๆนะคะแป๊บเดียวเสร็จ
ตอนแรกต้องมีนี่นะมีไข่แดงอ่ะไข่แดงอย่างเดียวนะ ว้าว
อืม
เมื่อก่อนเหรอโอ้โห ผมอ่ะไข่แดงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
อืม
แล้วช่วงนี้ผมได้เพราะว่าอะไร
อืม
เยองสอนผมขนมไทยจ้าแล้วคราวนี้
อันนี้คือแป้งนะคะ
เป็นข้าวโพด 50 กรัม
ค่ะ อืม
พึบ อันนี้น้ำตาล50 กรัมนะ
ค่ะ
พุบ ชีส1แผ่น
แค่หนึ่งแผ่นเองเหรอ
แล้วก็สุดท้ายใส่อะไร
ใส่เลยคะ
นมหนองโพนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ใส่นมจืดนะ
ค่ะ
แล้วก็นมเกือบ500 กรัมนะครับเขาคิดว่า2กล่องพอดีนะ โอเคได้แล้วน้ำหนึ่งขอบคุณนะ ผมก็วันนี้นอนไม่หลับแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาก็คิดถึงน้ำหนึ่ง แต่น้ำหนึ่งก็จำได้เขาหรือเปล่านะเนี่ย วางอยู่บนเตาเปิดไฟเบาๆนะเปิดไฟเบาๆแล้วก็แบบ
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
เคี่ยวเรื่อยๆ
เคี่ยวประมาณกี่นาทีอะคะ
ไม่รู้อ่ะต้องดูเอาทำให้แบบก้อนๆก่อนแห้งๆอ่ะ
อืมเธอรู้ไหมนมหนองโพ UHT เนี่ยที่อร่อยไม่เหมือนใครอ่ะเพราะว่าเขามีหลักการเลี้ยงที่เน้นความสุขในทุกบริบทอ่ะทำให้แบบเป็นความแห่งความสุขค่ะทั้งเกษตรกรมีความสุขจากที่ได้มีอาชีพน้องวัวก็มีความสุขที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีและถูกวิธีทำให้แบบว่าสุดท้ายอะได้น้ำนมที่ยอดเยี่ยมส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับผู้บริโภคค่ะความสุขแบบเนี้ยเป็นแบบวงกลมเป็นแบบ circle อ่ะที่ส่งต่อกันได้อะค่ะ
ง่ายๆก็คือนี่ปะ
อะไรคะ
นมคุณภาพดีมาจากวัวอารมณ์ดีใช่ไหมแล้วก็คนดื่มก็
อ่า ค่ะ
happy เกษตรกรก็ happy ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะสรุปแบบนั้นเลยค่ะอ่า
เขาเข้าใจแล้ว
ได้ที่ยังคะ
ได้แล้วเธอดูดิ
อืม
ปอนอย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับทุกคนเป็นแห้งๆนะ
จ้ะ
จริงๆไม่ต้องจำเป็นใช้เล็บนะครับทุกคนถ้ามีถุงพลาสติกก็ใช้ถุงพลาสติกก็ได้นะ
อืมอืมแต่แม่เราชอบทำขนมนะคะก็จะมีแรปพอดี ไหนเธอแรปดิ
โยโยโยเอโยโยปัง
คนละแรปแล้วค่ะ
ว้าวเหนียวแล้วอ่ะรู้สึกเหมือนนี่เลยอ่ะแบบไส้ขนมปังอ่ะ
อะไร เออไส้เนี่ยเนาะไส้ครีมเนาะ
ได้แล้วนะครับทุกคนอาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนี่แหละเดี๋ยวผมรีบไปใส่ตู้เย็นก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
อืม จ้ะ
1-2 ชั่วโมงนะจ๊ะ
จ้ะ
แล้วก็ทุกคนใส่ตู้เย็นนะหลังจาก2ชั่วโมงแล้วนะครับ อ๋อ ดูเหมือนนี่เลยอ่ะพุดดิ้ง ได้ไหมประมาณนี้อ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ ว้าว หอมจากนมสดมากเลยอ่ะเอาจริงๆทำมา2กล่องนะครับ2กล่อง เพราะว่าผมก็ชอบกินไง ดูดิอันนี้เหมือน หอมมากแค่นี้ก็หอมหวานนะครับทุกคน อันนี้ไข่แดงนะจ๊ะต้องทาไข่แดงข้างบนนะ ทำให้อมมาแล้วก็แบบสวยไง แล้วก็ไปได้แล้วไป200 องศา25 นาทีนะครับทุกคนเนี่ยผมก็วอร์มไปแล้วนะ ประมาณ20 นาทีนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับทุกคนหลังจาก25 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะ1 2 3ว้าวเธอดูดิสวยนะสีแบบอย่างเนี้ยเกียมเกียมผมชอบทุกคน
ยูนใจเย็นๆน้ำหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง
สองสาม
สาม ค่อยๆดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นกันค่ะดมกลิ่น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 
หอมมาอดทนไม่ไหวแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมอุ่นก็ยังมาอุ่นได้กินไหม
<laughs>
ว้าตึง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 เห็นไหมครับ เห็นไหม ว้า เห็นไหมยังตึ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 งอยู่เลยนะผมก็ขอชิมหน่อยนะครับ รู้สึกเหมือนแบบพุดดิ้งเลยอ่ะข้างในแบบหอมนมสดแล้วก็ชีสแบบนิ่มๆใช่ไหมครับตึงตึงตึงใช่ไหมครับแต่ข้างนอกอะแบบเกี๊ยมแบบอันนี้เรียกว่าอะไรหอมกลิ่นเนาะหอมกลิ่นไหม้นิดนึงแล้วก็กรอบนิดนึงนะ
อืม อืม โอ้โหดู
น้ำหนึ่งเขาก็ขอกินหน่อยนะ
อีกแล้ว ก็กินอะไรนะนมสดอบชีสนะคะกับนมไปด้วยนะคะเข้ากันมากเลย
เข้ากันอ่ะเอาจริงๆเข้ากัน ทิ้ง
ขิงไม่มีใครได้กินทั้งนั้นแหละ
คนที่ชอบกินหวานๆใช่ไหมครับไม่ต้องใช้นมสดก็ได้นะใช้นมหวานก็ได้นะครับทุกคนรสกาแฟหรือว่ารสช็อกโกแลตก็ได้หมดนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าใช้สองแบบอาจจะสีแบบ
อืม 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 เค็มหน่อย
สีเข้มหน่อยปกติวันหนึ่งอ่ะ24 ชั่วโมงใช่ไหมครับทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้แบบ วันที่แบบสั้นมากนะตื่นเช้าแล้วก็ไปหาฟาร์มนมหนองโพแล้วก็เรียนรู้ไว้นู่นนี่นั่นเยอะแล้วก็เจอหมอกังด้วยเจอน้ำหนึ่งด้วยแล้วก็เจอยาย่าด้วยยาย่าคือชื่อนะครับชื่องัวนะ
อืม
แล้วก็กลับมาทำอะไรนะนมสดอบชีสกินกับนมอ่ะก็แบบรู้สึกทำได้หลายๆอย่างนะวันนี้นะทำหลายๆอย่างมานะใช่ไหม
อืม
약간 하루를 좀 알차게 보냈다는 느낌, 그런 느낌이 많이 드는 하루입니다. 원래 같았으면은 늦게 일어나고 늦게 자고 그리고 일도 조금밖에 못하고 운동도 조금밖에 못하고 그런 날이 거의 대부분인데 이런 날이 계속 있으면 있을수록 저한테는 진짜 좋은 생활이 될 것 같아요.
ใครที่สนใจนมหนองโพนมโคแท้100%นะคะ
ดื่มแล้วร่างกายแข็งแรงเพราะว่ามีแคลเซียมสูงมากนะครับทุกคน
ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่ห้างสรรพสินค้านะคะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ขนาด 180 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 10 บาทนะคะ และขนาด 225 มิลลิลิตร ราคาแค่ 12 บาทเองนะคะ
ถูกนะเราช่วยกันนะครับทุกคนจะได้คนดื่มก็ happy เกษตรกรก็ happy
อืม
แล้วก็วัวก็ happy นะครับแล้วก็ผมไม่เลี้ยงวัวแล้วนะทุกคน ตอนแรกผมคิดว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็เลี้ยงหมูด้วย
อืม อืม
เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม
วันนี้ผมก็ตกใจที่สุดคืนนี้นะครับทุกคนตอนแรกๆผมคิดว่ายังไงเลี้ยงวัวแล้วก็รีดนมวัวแล้วก็กินได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่ต้องเช็คหลายเกรดใช่ไหมเกรด
อา ค่ะ
คุณภาพอะโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับกิจกรรมในวันนี้สนุกมากแล้วก็สุดท้ายได้กินแบบที่สันอร่อยอร่อยอ่ะผมก็รู้สึก
ภูมิใจ
ดีใจภูมิใจนะครับทุกคน แล้วก็คนที่อยากกินนมคุณภาพดีๆนะครับทุกคนอย่าลืมนมหนองโพนะครับ
นมโคแท้ๆ100%แน่นอนค่ะ
โอเคนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ